สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ห้า กรกฎาคมครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้น ติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจะเดี่ยวของมัตเม ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากสอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สองคู่เนี่ยเป็นศึก อาร์เจนตินาพรีเมียร์ แล้วก็ อี พี สอง สองคู่ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด สองคู่ อิสราเอลเจอกับอังกฤษ สเปนเจอกับยูเครน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ เกมคู่แรกอิสราเอลกับอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็แข่งขันกันตอนห้าทุ่มนะ สนนราคาให้อังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นต่อที่ลูกควบลบสิบ อังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เดิมที อยู่กลุ่มเดียวกับอิสราเอล อยู่กลุ่มเดียวกับอิสราเอลเลยนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่ากลุ่ม A หรือกลุ่ม C นะ อันนี้เบอร์จำไม่ได้ยอมรับเลยว่าจำไม่ได้ แต่เอาละ มันอยู่กลุ่มเดียวกัน อังกฤษจบในฐานะแชมป์กลุ่ม จบอยู่ในฐานะแชมป์กลุ่ม ลงเล่นสามเกมชนะหมดเลย นะ มีเก้าคะแนนเต็ม ในขณะที่อิสราเอลเนี่ยลงเล่นไปสามเกม ปรากฏว่ามีอยู่สี่คะแนนชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แล้วตอนเจอกันในกลุ่มเนี่ยอังกฤษก็ชนะอิสราเอลไปได้ สองศูนย์ เพราะนั้นอังกฤษเนี่ยเข้า รอบต่อมาในฐานะแชมป์กลุ่ม อิสราเอลเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ไขว้ไปเจอกับอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ว่ามันกลุ่ม A หรือกลุ่มกลุ่ม C นะ คือมันสลับกันอยู่นี่แหละ ไม่ไม่อังกฤษอยู่กลุ่ม A ก็อีกกลุ่มที่ว่าเนี่ยอยู่กลุ่ม C ประมาณนี้ ซึ่งกลุ่มนั้นมันมีอะไร มันมีจอร์เจีย มันมีจอร์เจีย เป็นทีมแชมป์กลุ่มเฉยเลย ทั้งที่ทีมที่เหลือเนี่ยมีทั้งเบลเยียม มีทั้งเนเธอร์แลนด์ มีทั้งโปรตุเกส สุดท้ายในโปรตุเกสมาเป็นรองแชมป์กลุ่ม จอร์เจียแชมป์กลุ่ม แล้วก็โปรตุเกสเป็นรองแชมป์กลุ่ม เพราะนั้นการไขว้ก็คือ อิสราเอลมาไปเจอจอร์เจีย นะ อิสราเอลรองแชมป์กลุ่ม กลุ่มนี้มาไปเจอจอร์เจียแชมป์กลุ่ม อังกฤษแชมป์กลุ่มไขว้ไปเจอโปรตุเกสรองแชมป์กลุ่ม ไม่งงนะ ไม่งง นี่คือรอบก่อนหน้านี้ แล้วปรากฏว่าอิสราเอลเนี่ย ก็เอาชนะจอร์เจียมาได้ด้วยการ ดวลจุดโทษ เสมอในเวลา ศูนย์ศูนย์ ต่อเวลาพิเศษก็ ศูนย์ศูนย์ แล้วดวลจุดโทษชนะ สี่สาม ส่วนอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ชนะโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด ได้ หนึ่งศูนย์ ในเวลาปกติ มันก็เลยย้อนสอนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะต่างฝ่ายต่างไปทำหน้าที่และผ่านเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ นะ เรียกว่าทีมในกลุ่มเดียวกันกลับมาเจอกันอีกครั้งวันนี้อังกฤษต่อลูกควบ แล้วอังกฤษอย่างที่บอกเคยเจอกันมาในกลุ่มชนะ สองศูนย์ วันนี้จะชนะ สองศูนย์ ได้หรือเปล่านะ หรือว่าอิสราเอล จะรู้ทางรู้เหลี่ยม รู้ว่าจะสู้อังกฤษมากขึ้นหรือไม่ นะครับเพราะบอลมันก็รอบลึกแล้วนะ อย่างไรก็ตามครับสองพูลด้วยแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยังคงเชื่อใจไว้ใจอังกฤษอยู่ยี่สิบเอ็ดครับ ปรับลดลงสี่จากห้ารายปรับสี่ลดลงนะ เพิ่มขึ้นหนึ่งจากห้ารายทั้งหมดอ่ะ ในขณะที่ช่องเสมอ สามขึ้นสองลง อิสราเอลก็เหมือนกันสามขึ้นสองลงเพราะนั้นหลักๆสำคัญคืออังกฤษ นะช่องอังกฤษชนะเด่นสุด ในราคาพู แฮนดิแคปเป็นราคาลูกควบครับอังกฤษต่อลูกควบนะ และในเรทนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจบอลรองอิสราเอลครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ในขณะที่ช่องบอลต่ออังกฤษราคาลูกควบลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง เพราะนั้นยังไงก็ตามตัวพูตัวแฮนดิแคป สุดท้ายแล้วยังคงไว้เนื้อเชื่อใจอังกฤษ ว่าจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จอีกครั้ง วางใส่ต่ออังกฤษอยู่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับซึ่งเป็นเกมชิงแชมป์ชาติ ยุโรปอยู่ยี่สิบเอ็ดนะ อยู่อยู่อังกฤษอยู่อังกฤษ คู่ต่อมา เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ สเปนเจอกับยูเครนแข่งขันกันตอนตีสองนะ สเปนต่อครึ่งลูกลบห้า อาการคล้ายๆคู่เมื่อสักครู่นี้เลยเดิมที่อยู่กลุ่มเดียวกัน เป็นกลุ่ม B อยู่กลุ่ม B อันนี้ผมจำได้อ่ะนะอันนี้ผมจำได้นะไม่สลับไม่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  ไม่เบอร์อันนี้ไม่เบอร์จำได้อยู่กลุ่ม B ด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ตอนจบเนี่ย ปรากฏว่าสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด จบด้วยผลงานชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนยูเครนก็จบด้วยผลงานชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนมีเจ็ดคะแนนเท่ากันเลย นะครับแล้วก็ผลงานการแข่งเหมือนกันด้วย ต่างกันแค่ไหนครับต่างกันแค่สเปนยิงได้หกเสียสองยูเครนยิงได้ห้าเสียสอง อ่านี่คือแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มนะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ แยกย้ายกันไปทำหน้าที่สเปนไขว้ไปเจอกับทีมในกลุ่ม D กลุ่ม D มีฝรั่งเศสเป็นแชมป์กลุ่มมีสวิตเซอร์แลนด์เป็นรองแชมป์กลุ่ม เพราะนั้นสเปนในฐานะแชมป์กลุ่มไขว้ไปเจอใครครับเจอสวิตเซอร์แลนด์ ปรากฏว่าเสมอในเวลา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาชนะช่วงต่อเวลาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบนาที สองหนึ่ง สเปนผ่านเข้ารอบมาอีกครั้งหนึ่ง นะตั้งเป้ารอคอยสุดท้ายแล้วเจอเพื่อนเก่ายูเครนครับ ยูเครนในฐานะรองแชมป์กลุ่มไขว้ไปเจอใคร ไขว้ไปเจอฝรั่งเศสยูยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหแชมป์กลุ่มดีใครๆก็ว่ายูเครนไม่รอดหรอก ฝรั่งเศสโคตรดูดีเลยสุดท้ายยูเครนชนะฝรั่งเศสในเวลา สามประตูต่อหนึ่ง โอ้ นั่นแหละครับคือความไม่ธรรมดาของยูเครน เท่ากับว่าทั้งสองทีมเนี้ยในสี่เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลย แข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่ แล้วตอนที่เจอกัน ตอนที่เจอกันในกลุ่มน่ะ ปรากฏว่าก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองกินกันไม่ลงนะ นี่คือการเจอกัน ของ รอบลึกแล้ว หวน หวน หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับเพื่อนเก่า วันนี้ ยกให้สเปนต่อถึงครึ่งรูปรอบห้า อย่างไรก็ตามเจ้าทั้งห้ารายสองพูโดยแฮนดิแคป ปรากฏว่าในส่วนของราคาพูเปิดมาแค่สี่ครับปิดราคาไปหนึ่งราย ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงปิดราคาไปทั้งที่เรทดูแล้วก็ไม่ได้ห่างไม่ได้ต่างจากเพื่อนๆนะ แต่เอาแหละที่เหลืออยู่ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันก็เหลือถึงสี่ราย และสี่รายที่ว่าเนี่ยจะเห็นว่าไม่เชื่อใจสเปนอยู่ยี่สิบเอ็ดเลย ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะสี่รายครบถ้วน แต่กลับเชื่อใจยูเครนยูยี่สิบเอ็ดครับเพราะปรับราคาลดลงหมดเลยสี่รายครบถ้วน นอกจากนี้ยังเชื่อใจในโอกาสเสมอมีหวังมีโอกาสมากด้วย เพราะว่ามีถึงสามจากสี่รายปรับราคาลดลง นะ เพราะนั้นตัวพูเลือกยูเครนนะ แฮนดิแคปเป็นราคาสเปนต่อครึ่งคุ้มลูกรวมห้า ปรากฏว่าในเรทนี้ ในเรทนี้ตัวเลขอาจจะไม่แตะเลขสองนะ แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าทั้งห้ารายก็ไม่ได้เชื่อใจบอลต่อ เพราะว่าสี่รายปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งรายปรับลดลง ในขณะที่บอลรองสี่รายปรับลดลงหนึ่งรายปรับเพิ่มขึ้น เพราะนั้นตัวแฮนดิแคปก็เลือกที่จะเชื่อใจบอลรองยูเครนเช่นเดียวกัน แม้ตัวเลขมันจะปรับจะเปลี่ยนจะขึ้นจะลงบ้างเล็กๆน้อยๆ หยุมยิ้มหยุมยิ้มแต่ทั้งหมดทั้งมวลเจ้าส่วนใหญ่ สี่จากห้ารายเลือกบอลรอง นะพูก็เลือกบอลรองแฮนดิแคปก็เลือกบอลรอง รองยูเครนยูยี่สิบเอ็ดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สองศึกชิงแชมป์ยุโรปนะ อ่า ประจำวันพุธนะประจำวันพุธนี้ เพราะนั้นสรุปเลย ยูยี่สิบเอ็ด สองคู่ คู่แรก อิสราเอลกับอังกฤษ อยู่อังกฤษ คู่ที่สองสเปนกับยูเครน อยู่ยูเครน ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง อาร์เจนตินาพรีเมียร์รบกวนติดตามด้วย แค่นี้แหละ สวัสดี